ผู้หญิงถามครับขอลองเช็คหน่อยครับว่าอาการของแฟนเรานะครับหรือผู้ชายมีชู้จะเป็นอย่างไรลองมาดูครับ5สัญญาณนี้นะครับเป็นอาการของผู้ชายเริ่มจะมีชู้ละ ข้อที่1ครับส่วนมากเลยนะครับจะเปลี่ยนแปลงทางด้านรูปลักษณ์หรือ image ของตัวเองคืออยู่ดีๆนะครับหล่อขึ้นมาผิดปกติ นะอยู่กับเราก็เริ่มแบบนิ่งๆไว้เรื่อยๆนะฮะแต่งตัวยังไงก็ได้แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอยู่ดีๆเอ๊ะทำไมออกจากบ้านเริ่มแบบหล่อผิดปกตินะครับชุดเชิ้ตผมเผ้าเริ่มเป๊ะขึ้นมานะฮะแล้วก็น้ำหอมเริ่มฉีดเขาอาจจะบอกว่าไปทำงานทำการอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่บางทีมันสังเกตได้อะนะฮะ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรบางอย่างที่แบบทำไมมันเปลี่ยนไปแบบนั้นวะนะฮะแล้วก็ส่วนมากก็จะอารมณ์ดีนะฮะอารมณ์ดีผิดปกติด้วยนะฮะหล่อด้วยอารมณ์ดีด้วยอารมณ์ดีนี่หมายความว่าไงนะครับบางทีเดินแล้วก็ผิวปากนะฮะบางทีแล้วก็แบบเป็นมองอะไรแล้วก็แบบอมยิ้มนะฮะอะไรแบบนี้นะครับคือคนมันกำลัง in love ไงนะคนกำลังมีความรักไงบางทีมันห้ามตัวเองไม่อยู่หรอกฟังเพลงมองอะไรสวยๆมองฟ้ามองอะไรแล้วก็ยิ้มอันนี้เริ่มเข้าข่ายละนะครับเพราะว่าคนปกติอยู่ด้วยกันของเรานะฮะมันก็ใช้ชีวิตไปวันๆ แต่ดีๆมามองฟ้าแล้วยิ้มเนี่ยนะครับถ้าไม่ไป in love กับใครคงเพี้ยนถูกไหมฮะอันนี้เก็บไว้ข้อที่1ข้อที่2ครับหวงมือถือสุดๆไม่รู้เป็นอะไรนะครับเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่า ของที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ หวงแบบหวงห้ามแตะห้ามจับห้ามอะไรแบบนี้นะฮะเพราะว่าอะไรเก็บความลับไว้เต็มไปหมดนะครับเดินเข้าไปใกล้มือถือมือแตะปุ๊บนี่ร้องเจี๊ยกเหมือนผีถูกน้ำมนต์นะฮะบางทีแกล้งเขาไปยืมก็ได้แกล้งเราแกล้งทำเป็นโทรศัพท์เราเสียนะฮะหรือว่าอัปเดตข้อมูลอยู่เป็นชั่วโมงเลยนะฮะตอนนี้มันล้วนยืมโทรศัพท์หน่อยโอ้บ้านแตกสลายขาดนะ ไอเราก็ยืนงงแค่ยืมโทรศัพท์โทรหาแม่เนี่ยนะจะเป็นอะไรกันนักกันหนาวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันหรือไม่มายืนเฝ้าจะเป็นจะตายนะครับอันนี้เป็นอาการที่2นะครับอาการที่3ครับพวกนี้นะฮะยังไงก็ต้องออกไปหากิ๊กถูกไหมพอออกไปหากิ๊กก็ทำไง ก็ต้องอ้างอะไรไม่รู้จะอ้างอะไรก็ต้องอ้างงาน งานนี่เยอะผิดปกตินะครับหัวหน้าอยู่ดีๆก็โปรดปรานเรียกตอน2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มเที่ยงคืนเสาร์อาทิตย์ไม่เว้นนะฮะโอ้โหเรียกกันกันนั่งหนักเข้าไปแต่งานพวกนี้มากระทันหันนะอยู่ดีก็จะแบบโผล่มานะครับแล้วก็ถ้าดูดีๆเงินไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะฮะทำงานนี่แบบหาแบบอับเงินต่างน้ำสายตัวแทบขาดนะครับมึงทำงานยังไงวะเงินไม่เพิ่มเลยนะครับมีแต่เหนื่อยขึ้นนะฮะแล้วก็หายไปนะครับรับโทรศัพท์ไม่ได้ตอนนี้อยู่กับหัวหน้าอันนี้เป็นอาการที่3นะครับต่อไปนะครับอยากมีพื้นที่ส่วนตัวมากขึ้น รู้สึกว่าช่วงนี้จะตีดขึ้นมานะครับช่วงนี้อยากจะมีเวลาเครียดกับงานอยากใช้เวลาอยู่คนเดียวบ้างอยากออกไปข้างนอกบ้างไปนั่งทอดหุยอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มาอ้างนะครับว่าช่วงนี้กำลังเป็นช่วงปรับอารมณ์บ้างอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าอยู่ดีสเปซส่วนตัวสูงขึ้นมาผิดปกติโดยไร้เหตุผลเนี่ยนะครับลองติ๊กไว้อีกหนึ่งข้อนะครับว่าเป็นเข้าข่ายแต่ส่วนมากอาการมันมาพร้อมกันหมดมันไม่ค่อยมีข้อเดียวถ้ามีข้อเดียวเนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยนับส่วนมากอาการมาพร้อมกันหมดนะครับข้อต่อไปข้อที่5เนี่ยกับเราเนี่ยนะฉุนง่าย มันฉุนง่ายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมีชนักติดหลังไงนะฮะดังนั้นเวลาบางทีเราถามนะหรือผู้หญิงถามเรื่องแบบธรรมดาธรรมดาเช่น อย่างนี้จะกลับมากินข้าวหรือเปล่าคนปกติก็กลับที่เดี๋ยวทุ่มนึงไปซื้อไอ้ปลาทูไว้ให้ด้วยอะไรแบบนี้นะฮะก็คุยปกติแต่ถ้าเกิดว่าพวกชนักติดหลังเนี่ย นะฮะเย็นนี้จะกลับมากินข้าวหรือเปล่าถามทำไม เธอเนี่ยนะวันๆเอาแต่นั่งจับผิดฉันผู้หญิงมันงงเฮ้ยกูแค่ถามว่าจะกินข้าวหรือเปล่า หาว่าจับผิดเพราะคนมันชนักติดหลังอ่ะดังนั้นมันต้องมันระแวงผู้หญิงพูดอะไรหรือแฟนพูดอะไรเนี่ยมันจะแปลไปว่าจับผิดหมดเลยนะครับซึ่งบางทีประโยคธรรมดาธรรมดาให้เราถามไปเนี่ยเขาแปลไปว่าจับผิดเขาเพราะมันมีชนักติดหลังไง ดังนั้นนะครับไอ้พวกนี้ฉุนง่ายนะครับหรือบางทีอีกมุกหนึ่งคืออยากจะออกไปหาเมียน้อยหรืออยากไปหาชู้เนี่ย เมียก็ไม่ทำอะไรสักที นะครับ นั่งดูหนังกันแหละนะครับกูอยากจะทะเลาะด้วยก็ไม่ยอมทะเลาะดังนั้นพวกนี้ก็เลยต้องหาเรื่องนะครับเดินเข้ามาหาเรื่องอะไรก็ได้นะครับง่ายๆอยู่ในบ้านทะเลาะแล้วขับรถออกจากบ้านไปนะครับเป็นอีกหนึ่งมุกที่จะออกไปหนีไปหากิ๊กนะฮะอาการครบ5ข้อนี้การันตีครับอยู่นะฮะเรียกว่าตอนนี้ไปหลงเด็กหลงชู้หลงกิ๊กนะมีมะเร็งเข้ามาในชีวิตละแต่ไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องตกใจเพราะว่าอะไรบอกไว้เสมอนะฮะถ้าคุณเปิดร้านอาหารไม่ต้องกลัวว่าจะมีคู่แข่งชาตินี้ยังไงก็มีแต่ถ้าเกิดว่ามั่นใจว่าของเราเจ๋งพอดีพอยังไงเราก็จะชนะคู่แข่งของเราทั้งหมดนะครับวิธีทั้งหมดอยู่ในคอร์สรบเอาคืนของทาง clubgig คุณไม่ต้องไปจับอะไรมากหรอกอีกสักพักเดี๋ยวชู้เนี่ยแหละมันจะส่งสัญญาณมาให้คุณเองนะครับไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ในรูปใน IG ถ่ายเห็นเงามือของแฟนเราอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราดูแล้วเราจะรู้แล้วมันจะมีคนแปลกๆมากดไลค์เต็มไปหมดนะครับแล้วเดี๋ยวสักพักอีก step หนึ่งไอ้พวกกิ๊กหรือชู้ก็จะเริ่มวางยาเริ่มเอาหนังกระติกนะครับเริ่มที่รัดผมขวดยาทาเล็บหรืออะไรไม่รู้ที่เป็นของผู้หญิงเริ่มหย่อนไปในรถให้คุณเห็นนะครับอันนี้การันตีในรบเอาคืนจะบอกไว้เป็น step step เลยว่าของแฟนคุณตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้วเขากำลังหลงกันอยู่ขั้นไหนแล้วนะครับเดือน2เดือนแรกถ้าหลง peak สุดเนี่ยต้องทำอย่างไรถ้าเกิดว่าคุณไปฟันธงแบบ ฉะกันตอนนี้จะเอาให้ขาดแพ้ นะครับตอนนั้นสมองเขายังเรียกว่าสารหลงพวกโดปามีนเต็มหัวเลยนะครับยังเป็นคนเมาอยู่นะครับเหมือนคนเมายาอยู่ยังคุยไม่รู้เรื่อง step ของมันมีเป็นเส้นเลยนะครับว่าต้องทำอย่างไรคุณลองมาดูตรงนี้รบเอาคืนบอกว่าเป็น step ชู้จะทำอย่างไรคุณจะรู้คุณต้องทำอย่างไรคุณจะรู้และสุดท้ายต้องเชือดอย่างไรคุณจะรู้วิธีทั้งหมดได้ผลมาแล้วนับไม่ถ้วนติดต่อมาได้ทาง clubgig นะครับ